สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห เมื่อคืนนี้นะครับ FC ทุกท่าน งานนมัสการพระธาตุเชิงชุม สกลนครนะครับ FC ซึ่งเป็นงานเทศกาลประจำปี เขาจัดงานกัน 7 วัน 7 คืนนะครับ FC ทุกท่าน โตเกียวมิวสิกประเดิมการแสดงเป็นคืนแรกของงานนะครับ โอ้โห คนนี่เยอะจริงๆเลยนะครับ FC คนสกลนครเขารักโตเกียวมิวสิกกันนะครับ มากันทั้งจังหวัดเลยมั้งนะครับ FC โดยทางเพจทิติวุฒิวารุณได้โพสต์ข้อความว่า มาก่อนนั่งหน้า คนมาช้าได้ใจ เอ๊ะ งานวัดพระธาตุเชิงชุม จังหวัดสกลนครจ้าที่รักจ๋านะครับ FC ทุกท่าน เรียกได้ว่าแตกอะยะ คนสกลนครมาให้กำลังใจกันแน่นหนาจริงๆเลยนะครับ คืนแรกของงานเปิดประเดิม 28 ธันวาคมนะครับ FC ของวงโตเกียวมิวสิกนะครับ คนล้นสนามจริงๆเลยนะครับ FC ทุกท่าน แต่จุดโฟกัสของชาวเน็ตนี่เขาจับตามองงานของคืนนี้วันที่ 29 ธันวาคมนะครับ คือวงหมอลำแม่ใหญ่นัมเบอร์วันนะครับ FC ชาวเน็ตต่างๆ เขาจับตามองว่าจะมีคนเข้ามาชมงานกันเยอะหรือไม่นะครับ FC เพราะว่าวงแม่ใหญ่หมอลำนี่มีแต่ข่าวฉาวๆเยอะเหลือเกินนะครับ จึงเป็นที่จับตามองว่าจะมีคนเข้ามาชมเยอะแบบเมื่อคืนนี้ไหมนะครับ 28 ธันวาคมนะครับ FC โชคดีนะครับ ที่เขาไม่เอาแผงเหล็กมากั้นหน้าเวทีเหมือนปีที่แล้วนะครับ เมื่อปีที่แล้วนี่มีการเอาแผงเหล็กมาขวางกั้นหน้าเวทีนะครับ ทำให้ศิลปินนี่ไม่ได้สัมผัสกับ FC เลยนะครับ FC ทำให้คนเข้ามาชมงานนี่ถึงกับขัดใจเลยนะครับ หมดสนุกนะครับ แต่ว่าค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ บอสบิ๊กพูดได้ดีจริงๆเลยนะครับ FC โดยพูดกับ FC บอกว่า คืนนี้พ่อนาริตะมาทำการแสดง พรุ่งนี้แม่นาริตะมาทำการแสดง ขอให้ FC ทุกท่านมาให้กำลังใจแม่นาริตะกันเยอะๆนะครับ มาให้กำลังใจกัน คนมีอาชีพเดียวกันก็ให้กำลังใจกันนะครับ FC ยอมรับเลยจริงๆนะครับ ว่าโชว์แต่ละโชว์ของโตเกียวนี่ ศิลปินเขาแสดงเก่งจริงๆนะครับ ดูแล้วเพลินตา การแสดงทุกชุดโดดเด่นมากๆเลยนะครับ FC ศิลปินมีความสามารถนะครับ แต่ละคนจะโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของตนเองนะครับ FC คนดูด้านหน้าเวทีเขาชื่นชอบกันมากๆเลยนะครับ ไม่ผิดหวังเลยจริงๆนะครับ โดยเฉพาะช่วงโชว์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ นี่เรียกเสียงกรี๊ดเสียงฮาจากคนดูด้านหน้าเวทีกันมากที่สุดเลยนะครับ FC ลูกๆโตเกียวเก่งๆกันทุกคนเลยนะครับ FC ว่าแต่คืนนี้ 29 ธันวานี่แหละครับ เป็นที่น่าจับตามองของชาวเน็ตนะครับ ว่าจะมีผู้เข้ามาชมงานเยอะไหมนะครับ FC นะครับ เป็นที่จับตามอง ว่าจะมีคนเยอะแบบเมื่อคืนนี้ไหมนะครับ หลังจากโพสต์นี้ลงก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยท่านแรกก็บอกว่าสะออนคน วันนี้คนเยอะ พรุ่งนี้กลัวบ่มีคนไปเด้เนาะ <laughs> ท่านต่อมาก็บอกว่า ปีที่แล้วงานกาชาดสกลคน180,000แต่ขัดใจมาก เจ้าหน้าที่เอาเหล็กกั้นหน้าเวที ปีนี้งานนมัสการพระธาตุเชิงชุม คน180,000คือเก่าค่ะ <laughs> ป้าดคนเยอะมากนะครับ FC อีกท่านหนึ่งก็บอกว่ามีแต่คนเลิศคนสกลนคร ป้าดมีที่เหลือให้ยืนอีกไหมกำลังไป คนแน่นมากคนลุกเลย นี่แหละคนที่เขาชื่นชอบ ก็จะประมาณนี้ไม่ใช่ AI นะจ๊ะ รักโตเกียวมิวสิกจ้า คนสกลนครเขารักโตเกียว คนเยอะจริง ๆ นะครับ FC ท่านสุดท้ายก็บอกว่าปังมากนะครับ นี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามา ในเพจทิติวุฒิวรุณนะครับ FC ทุกท่าน นี่ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ที่บอสบิ๊กมาทำการแสดงที่นี่ที่สกลนครนะครับ FC เมื่อ 2 ปีก่อนก็มาทำการแสดงที่นี่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นองค์กรเก่านะครับ ตอนนั้นยังเป็นน้องบิ๊กแต่ว่ามาปีนี้เป็นบอสบิ๊กนะครับ เจ้าของวงโตเกียวมิวสิกมาทำการแสดงในนามโตเกียวมิวสิกนะครับบอสบิ๊กพูดแบบนี้นะครับ